สวัสดีค่ะ มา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 ทานยำด้วยกันนะคะ มายำแซ่บๆมื้อเย็นเนาะพริกตั้งสามเม็ดพี่น้อง อ่าสามเม็ดนี่ก็เผ็ดแบบสุดๆแล้ว ดูปลาหมึกนะคะนี่ปลาหมึกปลาหมึกแช่ฟิตเนาะ นี่ มาใส่ผักเยอะๆแซ่บมากเผ็ด มีน้ำพริกเผาเหลือหน่อยนึง มาจากเมืองไทย อร่อยมากน้ำพริกเผาจานนี้ ถูกด้วยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อร่อยเผ็ดมากน้ำพริกเผามา อืม เดี๋ยวต้องไปยำที่โรงเรียนแล้ววันจันทร์เนี่ย แต่ว่าพริกที่เรายำพริกที่เราซื้อมันเป็นพริกบดเนาะมันจะเค็ม มันจะยำออกมาไม่เหมือนที่เราใช้พริกสดเนาะ ต้องยำให้ได้รสนี้พี่น้องมา โอ้เผ็ดมาก เดี๋ยวเอาน้ำก่อนลืมน้ำ น้ำก็มีใกล้ๆแล้วเนาะ เผ็ดมากแก้วสวยๆไม่ได้เอาลงมา แก้วกาแฟนี่แหละ โอ้ยแซ่บๆพริกตั้งสามเม็ดพริกใหญ่ไง รู้จะทำอะไรกับข้าวแต่ละวันเนาะ วันนี้ลบสองก็ ไม่อยากแกง ตอนแรกว่าจะทำแกงหน่อไม้เนาะ ลบสองมันเย็นมากเนี่ยนั่งยังเย็นเลย ไว้ไปอาบน้ำร้อนน้ำอุ่นเนาะ โอ้ยเผ็ด เดี๋ยววันจันทร์เอาสูตรนี้ไปยำ <coughs> โอ้ยอร่อยมากมา ตอนแรกจะทำซุกี้ ลืมซื้อวุ้นเส้น น้ำจิ้มซุกี้มีอยู่ซื้อสำเร็จรูปเนาะ เราจะเน้นผักนะคะมา โอ้ยอร่อยอร่อยมาทานด้วยกันเด้อพี่น้อง มามามา วันนี้ว่าจะไลฟ์สดแต่ขี้เกียจพี่น้องมันเย็น ไลฟ์ข้างนอกไม่ได้ต้องไลฟ์ในบ้านไง ก็เลยแบบ ไม่ได้ไลฟ์ ก็นู่นนี่นั่นเนาะพักผ่อน เยี่ยมเพื่อนๆ พอมันจะหนาวมันก็หนาวพึบมาเลยนะ ฝนตกมาสิบเก้าวัน แต่เขาก็ประกาศล่วงหน้านั่นแหละ เขาก็ประกาศล่วงหน้าแหละว่าจะหนาวเนาะ ประกาศฝนประกาศอะไรของเขาก็ค่อนข้างแม่นยำ แซ่บเลย เราเป็นคนไม่สู้เผ็ดมากเดี๋ยวนี้อายุเยอะแล้ว เอาแค่พอดีพอดี ไปเมืองไทยก็ตำมะละกอทุกวันวันละสามเม็ด เต็มที่สี่เม็ด พี่สาวหลานเขาก็สู้เผ็ดกันไม่ได้ นะ มีข้าวแก้เผ็ด ไม่ต้องมีผักเออ ไม่ต้องมีผักแล้วเพราะว่าผักเรา ยำไปนั้นเรียบร้อยแล้ว ผักเราไม่มีผักไทยเนาะ <coughs> โอ้ยน้ำพริกเขานี่อร่อยจริงๆเลย เจ้านี้เสียดายซื้อมาแค่สอง ซื้อมาแพ็คเดียว ลืมซื้อกะปิมา โอ้ยเผ็ดอร่อยมาก เนี่ยถ้าทำกับข้าวถูกใจอย่างนี้นะ กินแล้วมันก็จะมีแรงเนาะ มีกำลัง โอ้ยเผ็ด ขอบคุณแม่คุณเลยพริกสามเม็ดทำไมมันเผ็ดแท้ เนาะมา ขอบคุณมากมายเนาะทุกกำลังใจมาเด้อมาทานยำด้วยกัน เยอะมาก อืมเผ็ด ปากเวอเลย ผักกาดหวานนะมันกรอบมันอร่อย เนี่ยผักกาดหวานที่เรา ใส่นะ กรอบหวานอร่อยมาก ผักกาดหัวแหลมๆ มันจะไม่เหมือนกะหล่ำปลี มันจะอร่อยกว่ากะหล่ำปลีเยอะ ปลาหมึกก็ซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วนะ เวลาเราไปร้านฝรั่งเจอเราก็ซื้อมาไว้ โอ้ยเผ็ดเผ็ดขนาด น้ำพริกอร่อยมาก หมดแล้ว ทั้งพริก ทั้งพริกเผาทั้งปลากรอบ ก็ทำได้อร่อยมาก เผ็ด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  ขอบคุณมากมายนะคะ โอ้ย ไม่เป็นไร โอ้ย หมดเกือบครึ่ง คงไม่หมดนี่หรอก คงไม่กินหมดหรอกพี่น้องเอ้ยมันไม่ไหวหรอก เอาแค่อิ่ม มันเผ็ดมาก ได้สองมื้อ เอ้ย น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลละ ขอบคุณมากมายทุกกำลังใจนะคะ โอ้ย วันนี้ลืมซื้อ กี่โมงแล้ว ทันไหมเนาะ ลบสองนี่ก็ต้องเปลี่ยนยาง เราไม่ชอบเปรี้ยวเวลายำอ่ะ คือเปรี้ยวนิดหนึ่งก็พอ เปรี้ยวเยอะ เป็นคนแปลก มะขามก็กินได้ แต่ว่ามาทำอาหารเปรี้ยวๆเค็มๆนี่ไม่เอาเลยนะ ขอบคุณมากมายนะคะกำลังใจค่ะ อิ่มละ สวัสดีนะคะ